มาเบิ่งความสวยงามของ ต้นเศรษฐีเรือนนอก เศรษฐีเรือนในที่ปลูกไว้นะคะ ปลูกง่ายโตเร็วจริงๆ คลิปนี้มาอัปเดตนะคะ ต้นเศรษฐีเรือนนอก ที่ปลูกไว้ มีอยู่ห้ากระถางค่ะ เศรษฐีเรือนนอก อันนี้เศรษฐีเรือนในนะคะ เป็นไม้มงคล แล้วก็เป็นไม้ฟอกอากาศเนาะค่ะ ปลูกไว้ประดับบ้านประดับเรือนเรา ใหญ่ไวดูแลง่ายเด้อค่ะ อืม ประมาณสามเดือนค่ะ ปลูกไว้ก็งาม แต่ว่ากระถางนี่ หลายเดือนแล้วค่ะ รู้สึกว่าจะออกดอกเนาะค่ะ แต่ว่าดอกนิดเดียว คือว่าต้นบ่สมบูรณ์ บ่ค่อยได้ใส่ปุ๋ย นะคะ กระถางนี้อลูมิไล บ่รู้จักชื่อเลยค่ะกระถางนี้ ปลูกไว้ขึ้นงาม งามไวขนาด สวยงามเกินคาดนะคะ